รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับไส้กรอก บี เค พี
ไหม ฉันมีเรื่องจะปรึกษาว่ะ
อ๋อเรื่องเมียแกดิ
ก็ใช่น่ะสิ
หืมเข็นเว้ยเรื่องแบบเนี้ยมันต้องแก้ไขให้ถูกจุดเนี้ยถ้าเมียแกกลับมานะเว้ยแกต้องแสดงให้เมียแกเห็นเลยว่าใครจะเป็นนาย แกต้องสั่งเมียได้เท่านั้นเว้ย
ดีเหรอวะ
เอาดีดีโหยมาถึงขนาดนี้แล้วอย่าไปกลัว
อ้าว นี่ยังไม่กลับบ้านไปซักผ้าถูบ้านอีกเหรอมานั่งทำอะไรเนี่ย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย นี่คุณ เดี๋ยวคุณกลับบ้านไปเตรียมของว่างแล้วก็เตรียมเสื้อผ้าให้ผมชุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วคุณก็รู้นะต่อไปเนี้ยเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นโกนหนวดหวีผมผูกเนคไทต่อจากนี้ไปจะเป็นหน้าที่ของใคร
ดูสิ
หน้าที่ใคร
หน้าที่สับเปลือไงกินนะคะแกกล้าดียังไงมามันยุ
เฮ้ยไม่ไม่เกี่ยว ไม่ไม่เกี่ยวเลยเนี่ย
แกกล้าดียังไงเพื่อนแล้วมันช่วยแกไหมฮะแกกล้าดียังไง แกจะได้รู้ว่าใครมันเป็นแล้วอย่าทำอย่าทำเขานะอย่าทำอีกเข้าใจไหมเข้าใจไหม
สนับสนุนโดยซีมาโลชั่น ขนมปังกรอบโฮมี่
เออลุงลุงลุง นี่ลุงจะไปไหนอะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยินที่ป้าเขาสั่งไว้เหรอถ้ามาไม่เจอลุงนี่เขาซ้อมลุงตายนะ
ก็นั่นน่ะสิอยู่ก็ตายไม่อยู่ก็ตายสู้ขันหนีไปตายดับหน้าดีกว่า
โอ้นี่จะไปกลัวป้าเขาทำไม ไม่เห็นนะป้าสองคนเขาออกจะใจดีจะตาย
ใจดีอะไรได้ แกรู้หรือเปล่าวะเขาเป็นยักษ์เป็นยักษ์เขาเบื่อแกแล้ว แกนั่นแหละจะต้องโดนจับกินเหมือนกับฉันฉันที่โดนจับกินมาตั้งหลายครั้งแล้วตายบ่อย
โอ้โห นี่บอกว่าเขาเป็นยักษ์เหรอ
ใช่
แล้วลุงเป็นอะไรกับเขาอะ
เป็นผัวยักษ์
ลุงเป็นผัวยักษ์
ใช่
นี่ลุงชอบยักษ์เหรอ
ชอบยักษ์
อ๋อ นี่ถ้าชอบยักษ์นะคราวหน้ายักษ์แล้วก็จ่ายเขาด้วยนะ
ป่าไง จะยักษ์ก็จ่ายยักษ์ก็จ่ายไม่ใช่ไพ่ผสมสิบ
เขาเรียกไฮโล
เหรอ
นี่ยักษ์บ้ายักษ์บออะไรไม่มีหรอกถ้าจะมีนะก็ต้องมีแต่ในเรื่องเกาะแก้วพิรดีเนี่ยแหละ
เขาเรียกเกาะแก้วพิสดาร
เออนั่นแหละ
โอ้ยมึงนี่กล้าเล่นเนาะเกาะแก้วพิรดี
ถ้าจะมี ถ้าจะมีก็มีแต่ในเกาะแก้วพิสดารตามที่อาจารย์
นี่แหละ คือเกาะแก้วพิสดารไม่ใช่เกาะสมงเสม็ดอะไรบ้าบออะไรที่แกพูดแกเข้าใจหรอก
นี่ผมกำลังอยู่ในเกาะแก้วพิสดาร
ใช่
มันก็แสดงว่า ผมอยู่ในเรื่องพระอภัยมณีจริงเหรอเนี่ย ตายแล้ว โอ้ไม่น่าเผลอปากพูดเลยไม่น่าเผลอปากไปด่าพระอภัยมณีเลยเป็นเรื่องจนได้
เอาละเอาละไม่ต้องวัวพร่ำพรรณนาเลอะเทอะอยู่เลย เป็นโอกาสทองของแกแล้ว นางผีเสื้อมันไม่อยู่จะหนีก็หนีตอนนี้เลยนะไป
แม่ลุงลุงพาจะไม่ดีดิ
เพื่อความปลอดภัยของเรา
อาจะหนีไปไหนอ่ะ ฮะถ้าพ่อจะหนีไปไหนอ่ะ
โอ้สินสมุทรลูกพ่อ
กาปอ
ปล่อยพ่อไปเถอะลูกเอ้ยแม่ของเจ้าเป็นยักษ์หากว่าพ่ออยู่ต่อไปอ่ะแม่เจ้าเบื่อพ่อแม่เจ้าจะต้องจับพ่อกินรักพ่อปล่อยพ่อหนีไปลูก
ฮะ พ่อพ่อจะทิ้งแม่ไปได้ไงอะครับ
โอ้โหก็แม่เจ้าเป็นยักษ์นะลูก
แล้ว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 เขาแล้วพ่อไปแล้วหนูอยู่แล้วแม่เขาจะกินหนูไหมครับ
ไม่แน่ ถ้าเขาเบื่อเขาหิวเขาก็ต้องกิน
ถ้าอย่างนั้นหนูว่าหนูจะหนีไปกับพ่อดีกว่าครับงั้นหนูไปด้วยนะพ่อนะ
หนีไปกับพ่อ
ครับ
เอาเราจะหนีไปที่ไหนก็ดีแล้วลูก
นั่นนะสิว่าจะว่าเราจะหนีไปที่ไหนอะครับ
ข้ารู้ที่ซ่อน
อ่ะเฮ้ยใครพูดวะอ่ะใครใครที่ไหนพูดเฮ้ยออกมาสิวะ
ไอคนที่บอกไอตัวที่แกแบกนั่นแหละ
ไหนวะ ไอ้ เฮ้ยไม่น่าเชื่อไส้เดือนทะเลพูดได้เหรอครับ
เออ
ข้ารู้ที่ซ่อนจริงๆรู้ว่าจะพาเราไปซ่อนที่ไหนพวกเราจะปลอดภัย
ไปซ่อนที่ไหน
ที่นั่นมีท่านฤาษีองค์หนึ่งที่คอยช่วยเราอยู่
ฤาษี
ใช่
สีอะไร
สีกากีมั้ง
ไอ้บ้า
อยากจะรอดไหม ขี่หลังเข้ามาข้าจะพาพวกท่านหนีเอง
ฮะฮะ
หนีเหรอ
ฮะพอดีให้จะอยู่เลย
หนีเลย
พ่อเดี๋ยวแม่มาจับเรากิน
อยู่ก็ตาย
พ่อพ่อนั่งเอาเดินนั่งนั่งนั่งเอาพ่อครับ
ไปไปไป ขี่หลังไป
พ่อจะมาคุณลุนช่องเลย
ฮะ
โอ้โห เขาว่าจะขี่เลยเดินตามเข้าไปก็ได้
เอาไป
โอ้ยนี่หลังจะหักอยู่แล้วอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปก่อนนะแม่
เอาไปไปก่อนนะป้าผีเสื้อใจร้าย
อะไร
เอ๊ะ
ฮะอะไรอะ
ทำอะไรเนี่ย
เธอสองคนแม่ลูกที่สวยจริงๆเลยนี่นี่ถ้าเป็นไปได้นะฉันอยากจะเอาเธอสองคนเนี่ยไปอยู่ที่ตู้ปลาบ้านฉัน
พี่ บ้าแล้วไปอยู่แล้วตอนนี้พี่เลี้ยงปลาอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
อ๋อตอนนี้ฉันเลี้ยงปลาหางนกยุงอยู่
นี่เลี้ยงปลาหางนกยูงแล้วฉันสองคนแม่ลูกไปไม่ไปขดกันอยู่เหรอจ๊ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้ไปอยู่ในกระรวงกับปลาหางนกยุงฉันจะเอาเธอเนี่ยไปเลี้ยงในนี้เลยสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำบ้านมีเหรอคะ
ไม่ข้างบ้านบ้านฉันไม่มีหรอก เอาเธอไปไว้ในสระว่ายน้ำพอถึงเวลาวันเสาร์อาทิตย์ฉันก็พาเธอสองคนไปโชว์ตัว
อุ้ย ไปโชว์แบบพริตตี้งานมอเตอร์โชว์เหรอคะ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นเอาไปโชว์ตัวงานวัดแล้วเก็บคนละบาท
เออ เนี่ย พอละพูดมาไม่ได้มีสาระอะไรเลยและอีกอย่างนี่นะฉันไม่ไปหรอกฉันเป็นเงือกพี่เป็นคนเนี่ยเงือกกับคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันคนละสายพันธุ์
โอ้ยไม่เป็นไรมันข้ามสายพันธุ์ได้ เฮ้ยนี่จริงๆเธอรู้ไหมว่าเรื่องนี้ลูกสาวของเธอเนี่ยต้องไปได้กับพระอภัยมณีแล้วก็ออกลูกมาเป็นสุดสาครที่อยู่มหาชัยอ่ะ
เออ อันนั้นมัน
ฮะ
อันนั้นมันสมุทรสาคร
อ๋อสุดสาครน่ะ
เออและอย่างนะถ้าเราผสมพันธุ์กันไปเนี่ยนะลูกออกมาผิดแปลกทำไงอ่ะครึ่งบนเป็นปลาครึ่งล่างเป็นคนโอ้ยประหลาดสิ
เออใช่ข้างบนเป็นปลาหางหัวนี่ไปโผล่ตรงปลายหางแล้วซวยเลย เออเอาหัวว่ายดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กมันทุเรศเนาะเออ
ครูอยากเปลี่ยนสปีชีส์เหรอคะ
นี่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
นั่นไงแหมเข้าข่ายมาตรฐานที่ผมบอกเลยนะครู
อ้าว
อย่างนี้ครูมาบ้านผมไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยทำไมฉันไปบ้านแกไม่ได้
ก็บ้านผมทำปลาเค็มถ้าเกิดครูได้เสียปลาเค็มผมผมจะทำไงอ่ะ
ครูครูก็ไปบ้านผมไม่ได้เหมือนกัน
ทำไมฉันไปบ้านแกไม่ได้
ก็ผมก็ไม่รู้บ้านผมอยู่ไหน
อ้าว
อ้าวไม่มีบ้านอยู่อยู่บ้านเช่าสิแก
เออแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยเพื่อนแกเนี่ยมันไปซ่อมเรือซ่อมอะไรเสร็จหรือยังวะเนี่ย
เออ
ฮะอ้าว
โทษโทษโทษทีนะโอ้
นี่ผมมีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอกครับ
ฮะ
เฮ้ยข่าวดีกับข่าวร้าย
จะฟังข่าวไหนก่อนครับ
เอาข่าวดีก่อน
ข่าวดี
ข่าวดีนะครับ เรือสำราญนะครับผมได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวแล้วข่าวร้ายล่ะ
เรือได้หายไปแล้วครับ
หายไปยังไงวะ
ผมล้อเล่นไม่อยากให้เครียด ตอนนี้เรือได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอพาพวกเรากลับระยองครับและตอนนี้เรือก็จอดรออยู่ท้ายหาดแล้วด้วย
เนี่ยเราจะได้กลับบ้านกันแล้ว
พวกท่านใกล้ถึงเวลาเดินทางแล้ว เพื่อนของท่านกำลังจะมา
และเขาก็จะนำสิ่งที่น่ากลัวมาด้วย ขอให้ท่าน
เว้ย ไอ้ฟู แหม พอให้เล่นเล่นใหญ่เชียวฮะนี่ที่แกพูดไปเมื่อกี้มันเป็นบทฉันฉันต้องพูดเอาไปพูดทำไมวะ
แหมอาจารย์ ขอเล่นแค่นี้ไม่ได้ขี้เหนียวแม้กระทั่งบทเลยโอ้ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้เลยนะกูกู
เอ้ กูกู มีกากาตัวแล้วกูกูโผล่มาอีกตัวแล้ว เอาละเอาละเอ้ยแล้วเรือจอดอยู่ตรงไหน
ชายหาดครับ
ชายหาดเดี๋ยวพาพวกเขาเนี่ยลงไปที่เรือเลย
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใครมาน่ะทางโน้นน่ะ
ใครใครอีกล่ะทีนี้กันแน่นไปหมดแล้วใครจะมาอีกวะ
พ่อครับพ่อครับอยู่นี่ก่อนอ่าไม่ต้องตกใจอ่าผมเอาไส้เดือนทะเลมาคืนครับ
สนับสนุนโดยแป้งเย็นไอโอเดิม เฮ้ย พ่อมึงแม่มึงไปอยู่ไหนมาแม่มึง แม่มึง
อาจารย์ เพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งดีใจกันเลยรู้หรือเปล่าตอนนี้ นางผีเสื้อสมุทรกำลังตามมาหากว่าหนีไม่ทันเราจะแย่นะกึ๋ยกึ๋ย
โอ้ยแค่กูกูกับกากาก็ปวดหัวแล้ว
เออมีกึ๋ยกึ๋ย
มีแอร์นี่จะมากึ๋ยกึ๋ยอีก
โอ้โห
นี่นี่นี่อ๋อนี่เจ้าใช่ไหมผ้าไพมณี
ใช่
อ๋อนี่ไงเอกลักษณ์ต้องมีข้าวหลามหนองมน
ปี นี่ปะปีครับ
ใช่ไหม
ปี
ถ้าอย่างนี้นะอาจารย์ขอยืมปีเจ้าไว้หน่อย
ได้ครับอาจารย์
เกิดอะไรครับขันขึ้นมาอาจารย์จะได้ใช้นี่ได้
ได้เลย
จะไปลงเรือแล้วเหรอครับ
เออ
ว่าลืมเอาน้ำพริกมา
ทำไม
น้ำพริกลงเรือ
โอ้ยเอาเอารีบไปรีบไปกันครับนี่เจ้าพาพ่อจะไปแล้วก็ไปลงเรือกับพวกเขาเดี๋ยวจะตามไปขึ้นเรือที่หลัง
ช่วยนะครับไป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  ไปเลยครับมาเร็ว
ทีเราต้องใช้อาคมกับมันซะแล้ว ต้องขีดเส้นเอาไว้มันจะได้เข้ามาในนี้ไม่ได้
ถ้าแกไม่อยากตายแล้วก็ส่งผัวฉันคืนมา
เดี๋ยวแกร้อนเพราะอาคมเหรอ
เหยียบตะปู
นี่ เจ้านินจาเต่า
ไหนนินจา
ฤาษี
บาปหนาเป็นยักษ์ยังไม่พอปากเจ้ายัง
บาปเรื่องอะไร เจ้าเป็นใคร
นี่ข้าคือพระฤาษี
ฤาษีอะไร
พระฤาษี
อืม
ฤาษีเขาต้องใส่เสือไม่ใช่เหรออันนี้ลายก็ไฮยีน่าไงก็ไม่รู้
นี่แล้วเจ้ามาทำไมกันเยอะแยะเป็นใครกันบ้างเนี่ยเจ้ายักษ์กันฉันเชื่อมีเขี้ยว
ผีเสื้อสมุทร
อ้าวแล้วนั่นน่ะ
ฉันก็ผีเสื้อสมุทรในร่างสวย
อืม
สวยไหมสวยไหม
อ๋อนี่นางยักษ์
ร่างยุ
แล้วนั่นมันเป็นนางแปลง
นางแปลง
โอ้ยถ้าแปลงได้แค่นี้ก็อย่าแปลงมาเลย นี่กลับไปซะเจ้านางยักษ์
ทำไม
นะทั้งล่างจะล่างยักษ์ล่างแปลงแล้วนั่นตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
ตาพยูน
กลับไปซะถ้าไม่อยากตาย
แกเนี่ยแหละเอาผัวจะคืนมาพระอภัยมณี
เขา เขาเป็นมนุษย์
แกไม่ต้องพูดมากเลยคนอย่างแกเนี่ย
แล้วเจ้านี่เป็น
ชอบพากลูกพากผัวเขา
แล้วเจ้าไปอยู่
ถ้าเป็นชีวิตเจ้ามั่งล่ะเจ้าจะรู้ไหม
จะรู้เรื่องอะไร
คนเราล่ะครอบครัวถ้าขาดกันอะไรมันจะเกิดขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้น
อย่าพูดมากนะไอ้จมูกบาน มึงเอาผัวกูคืนมา
แล้ว
แล้วแล้ว
นี่ นี่หมดอยากปากแห้งเล็กหนาแล้วพูดไม่หยุดเลยเนี่ยฮะ
ตาก็ต้องเข้าใจดิออกมาฉากเดียวเลยยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะ ไม่ต้องพูดมากเราช่วยกันเอาผัวคืนมา
เนี่ย
ท่าน
แล้วเรากลับ
เรา
ฤาษี
เราไม่อยากจะฆ่าเจ้านะเห็นว่าเจ้าในกำลังท้องกำลังไส้
จะบ้าแล้วเป็นยักษ์ตัวใหญ่ท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ไหม ถ้าเราเล่นไม้แข็งกับไอ้ฤาษีตัวนี้ไม่ได้ลองเล่นไม้อ่อนไม้นวมกับมันดูข้าจะลองไม้นวมดู
มัน มันบอกว่ามันถือศีล
อืม
คนที่ถือศีลเนี่ยย่อมไปยุ่งกับอิรสตรี
ใช่
เธอลองใช้ความสวยความสาวของเธอ ยั่วยวนมัน
เดี๋ยวลองใช้ไม้นวม
อะไรอีกเนี่ย
เซ็กซี่นะ
เอาอย่าเข้ามาร้อนร้อนนะร้อน
ออดอ้อน
ฮะให้ข้าเนี่ยได้ไปพบผัวของข้าเถอะนะท่านฤาษี
ทำอย่างนั้นไม่ได้
ข้า ให้ข้าไปดีเถอะอย่าได้กักกักข้าไว้เลยปล่อยข้าไปพบกับสิ่งที่ดีๆเถอะนะท่านฤาษี อย่าให้ชีวิตของข้าได้จมปลักอยู่นี่เลยให้ข้าไปพบกับสิ่งที่ดีกว่าชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ไหมท่านฤาษี ได้โปรด
อ่า ไอ้ฤาษี
เอาไปเอาไป ออกไปนู่นเลยไปรู้มันตรงนู้นนี่มันเส้นอาคมเข้ามาไม่ได้
เจ้า ลุกขึ้นมาเถอะวิธีนี้ของเจ้าไม่ได้ผลแล้ว
ไม่ได้ผลหรอ
มันต้องใช้เสน่ห์ความสาวที่ต้องยั่วยวน
ไปลองลองให้มันเจออย่างแกบ้างเพราะมันเจอแต่สวยๆมาบ่อยแล้ว
เนี่ยพอแล้วเจ้าไม่ต้องมายั่วยวนข้าเลยข้าถือศีลกินเจนะไอ้เรื่องพวกนี้ข้าตัดหมดแล้วและอีกอย่างหนึ่งนะพระอภัยมณีเขาก็เป็นมนุษย์เจ้าน่ะเป็นยักษ์จะไปอยู่กับเขาได้ยังไงปล่อยให้เขากลับไปเป็นผู้เป็นคนเถอะไปโสมมหมักหมมอยู่กับพวกเจ้า
ไป
มันจะเกิด บาปหนานะเข้าใจไหมนางยักษ์นางผีเสื้อสมุทรกลับไปซะฉันเตือนด้วยความหวังดี
เจ้าจะทำอะไรข้าได้มาข้าเป็นยักษ์
ใช่
เห็นไหมว่านี่อะไร
ก็บอกข้าวหลาม
ข้าวหลาม
นี่คือปีของพระอภัยซึ่งเป็นอาวุธที่ร้ายแรง
ใช่ปีของผัวฉันแล้วแกมาทำไม
ฉันจะเป่าให้พวกเจ้าหูแตกตาย
เจ้าเป่าเป็นด้วยเหรอ
จะเอาเพลงอะไรเคนนี่จี
โอ้โหรู้จักด้วย
หรือว่าจะเอาอาจารย์เทเวศ
เอวัน
เทวัน
ซับแสงยากร
หรือจะเอามิสเตอร์แซกแมน
เอาอย่างนี้แกจะเป่าอะไร
แต่อย่างพวกเจ้ามันต้องเจอกับเพลงนี้
โอ้
อย่า
ทรมาน
ยัง
เพลงอะไร ทนไม่ได้ ไอ้ มัวจะมาเต้นมัวจะสนุกอยู่นี่แหละ หลงกลมันเข้าแล้ว มันหนีพวกเราไปแล้ว
ไอ้ปลาขยงนั่นหนีไปแล้วเหรอ
นั่นไงมันลงเรือด้วยพวกเราตามไปเร็วตามต่อ ลุย
เอาสำราญ พานักท่องเที่ยวกลับมาแล้วเหรอ
เออ กลับมาแล้วเด็เนี่ยฉันนึกว่าพวกฉันจะไม่รอดซะแล้วเนี่ย
อ้าว แล้วไอ้พวกนักท่องเที่ยวล่ะ
นู่นไงตามมานู่นอ่ะ โอ้ย เหนื่อยมากมีน้ำกินไหมวะเนี่ย
เอ้ยที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
ก็มาด้วยกันเนี่ยเอ้ยก็พอดีเกาะทุ่นได้อันหนึ่งก็หลุดมาเนี่ยแล้วแล้วไอ้พวกคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
เอ้า ผมมาตีต้องถามคุณ เฮ้ยแล้วพวกนั้นไปไหนกัน
ก็เขาก็ไม่เห็นใครแล้ว
แล้วนี่พวกมันหลุดไปโผล่ที่ไหนกันอีกวะเนี่ย
อาจารย์ นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันดีกันเนี่ย
โอ้ แกมาถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครก็ฉันก็ไม่รู้ ดูสิหนีจากทะเลน้ำมาเจอทะเลทรายเนี่ยโอ้ย ไม่น่าเลยไม่น่าเลยฉันไม่น่ามากับพวกแกเลย
โอ้ย พวกผมเนี่ยไม่น่ามากับอาจารย์
แม่จ๋า
กลับมายังไงเนี่ย